สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาต สักหนึ่งคลิปนะครับ เป็นรีวิวนะครับ แผงกับหลอดโซลาร์เซลล์นะครับ ซื้อมาใหม่ครับ เพื่อแก้ปัญหานะครับ ไฟฟ้าแถวบ้านผมมันดับบ่อยนะครับ บางวันก็ดับเช้ามืดนะครับ บางวันก็ดับตอนกลางคืนนะครับ เป็น ตัวแก้ปัญหานะครับทำให้บ้านไม่มืดนะครับ เพราะว่า มันไม่มีแสงสว่างนี่มันหนึ่งเวลาเราจะไปทำงานนะครับ อาบน้ำอะไรพวกนี้ มันไม่มีแสงสว่าง ก็ทำตัวลำบากนะครับ ก็เลยถือโอกาส สั่งซื้อมาสักหนึ่งชุดนะครับ ขออนุญาตรีวิวนะครับหนึ่งคลิปนะครับ ช่วงนี้คลิปงานซ่อมนะครับ รอไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมหาอะไรอยู่นะครับ มีเยอะอยู่นะครับ ยี่ห้อ เป็นยี่ห้อ PAE นะครับ ขนาด 750 วัตต์นะครับ ซื้อมา 353 บาทนะครับ ลองแกะดูภายในนะครับ สายไฟยาว 5 เมตรนะครับ มีรีโมทนะครับ มีรีโมท มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็หลอดนะครับ ที่แถมมาด้วยนะฮะ สามารถตั้งเวลาปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ เวลา แดดร่มลมตกฟ้ามืดเขาก็จะปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เขาจะชาร์จเลยนะฮะ ชาร์จเลยนะครับ เวลา มืดฝนเขาก็ชาร์จนะครับ เครื่องเขาก็ชาร์จให้นะครับ เราสามารถปิดเปิดที่รีโมทได้เองนะครับ ตั้งเวลาได้นะครับ นะแกะดูภายในนะฮะ ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ไฟดับ แผงใหญ่ด้วยนะครับ ท่านผู้ชม แผงใหญ่ด้วยนะครับ นี่ครับหลอดของเขา พร้อมใช้งานเลย นี่แสดงว่าชาร์จมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ นี่ครับ พร้อมใช้งานเลย นี่หนึ่งหลอด นี่รีโมทนะครับ สามารถตั้งเวลานะครับ3ชั่วโมง5ชั่วโมง8ชั่วโมงนะครับผม ตัวนี้ออโต้นะครับ ปิดเปิด ปิดนะครับ ตัวนี้ น่าจะปรับ ความสว่างนะครับ ปรับสเต็ปความสว่าง แบบสว่างมากสว่างน้อยนะครับปุ่มนี้นะครับ สายไฟนะครับ โอ้แผงใหญ่เลยทีเดียวนะครับ มีรีโมทมี แบตเตอรี่นะครับ มีฟุกแถมให้หมดเลยนะครับ นี่ แผงใหญ่เลยนะครับผม ขนาด เดี๋ยวลองวัดดูนะ ขนาดกี่เซนติเมตรนะครับ ความยาว 35 เซนติเมตรนะครับ ความยาว 35 เซนติเมตร ความสูง 23 เซนติเมตรนะครับผม ตัวนี้น่าจะเก็บไฟได้นานยาวนานที่สุด น่าจะได้ทั้งคืนเลยนะครับ น่าจะส่องสว่างได้ทั้งคืนเลยนะครับผม แก้ปัญหาเวลาไฟตกไฟดับนะครับ สามารถช่วยเราได้นะครับผมท่านผู้ชม ถ้าซื้อมาไว้ติดบ้านนะครับ ไม่ว่าจะใช้ส่องสว่างนะครับ สวนหย่อม ทางเข้าประตูนะครับ ทางเข้าบ้านนะครับระหว่าง หรือว่าหลังบ้านก็ได้เลยนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปติดตั้งไว้บนหลังคานะครับ ติดตั้งไว้บนหลังคาแล้วก็ จะให้เขาชาร์จเลยครับ เพราะคืนนี้ต้องทดสอบแล้วนะฮะ นี่ก็ขาตั้งแถมมาเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวนะครับ ไม่ได้มีส่วนเสียส่วนได้อะไรนะครับผมอยาก รีวิวนะครับ โอ้มีเสียหายนิดหนึ่งนะครับ นี่ฮะ มีเสียหายนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะฮะ น่าจะเป็นที่ขนส่งนะครับ ตัวนี้ เราไม่ว่ากันนะมันเป็นอลูมิเนียมนะครับ ลืมบอกไปนะครับ เวลาเลือกซื้อนะครับ ให้เลือกซื้อที่มันเป็นกรอบอลูมิเนียมนะครับ มันทนแดดทนฝนนะครับ มันจะมีกรอบอลูมิเนียมกับพลาสติกนะครับ กรอบพลาสติก ไม่ต้องซื้อมาใช้นะครับ ผมว่ามันใช้ได้ไม่ ปี2ปี ผมว่ามันกรอบแล้วนะครับ มันจะสู้อลูมิเนียมนี่ไม่ได้หนึ่งไม่เป็นสนิม ทนแดดทนฝนนะครับ เป็น ทนทานนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูโวลต์สิ ไฟ DC นะครับ บวกลบบวกลบบวกลบอยู่ในนอ ยังไม่มีโวลต์นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ตากแดดนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ ถ้าท่านผู้ชม อยากซื้อมาติดไว้กับบ้านก็นะครับ ซื้อมาติดไว้กับบ้านนะครับ ไม่แพงนะครับ300 กว่าบาท หาร้านที่ เขาขายไม่แพงนะครับ มีขายนะครับ ในออนไลน์นะครับ หาเลือกซื้อที่ร้านมันไม่แพงนะครับ มันมีหลายร้านครับ บางร้านก็ขายไม่เท่ากันนะครับ ดูวัตต์ดีๆนะครับ ดูวัตต์ดีๆ อย่าเพิ่งจิ้มนะครับ บางทีหลอกกันเป็นพันสองพันวัตต์นะฮะ สั่งมาใช้ได้ไม่ถึง2 ชั่วโมง เงียบกิ๊บหมายถึงว่า ไฟมัน กระแสมันและแรงดันอะไรกระแสมัน ทีแรกก็สว่างครับ พอนั้น ชั่วโมง2 ชั่วโมงครับ มันเริ่มรีลงนะครับ มันอยู่ที่วัตต์ด้วยนะครับผม โอเคนะผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นคลิปรีวิว แผงโซล่าเซลล์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปติดตั้งบนหลังคาแล้วแหละนะครับ แล้วก็คืนนี้จะใช้งานกันเลยนะครับ ก็ นะครับ เพื่อนยาม ไฟดับ ไฟตกนะครับเนี่ย ใช้ได้จริงนะครับ โอเคนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ จนจบนะครับผม